สวัสดีครับ วันนี้ กินข้าวกินปลาเสร็จนะ ก็ มาส่องพระกัน อืม เหมือนมีพลังงานบางอย่างเลย เดี๋ยวปรับองศาก่อน โอเค ในถาดก็ไม่รู้อะไรมั่ง ประเดิมหยิบด้วยนี่แล้วกัน ไม่รู้พระอะไร นะ มีอะไรก็ไม่รู้ ความรู้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องพระ เป็นพระพุทธรูปนะ เนื้อออกเทาๆมีคราบขาวๆ เนื้อสวยอยู่ นั่งหลับตา จมูกโด่ง นั่งสมาธินะฮะ แต่ทรงเหมือนขุนแผนนะพิมพ์ห้าเหลี่ยม ต่อไป อันนี้แล้วกันสมเด็จ เนื้อสวยอยู่นะ เหมือนพระลงกู่เลย เป็นพระประธานพิมพ์สมาธิ พระประธานฐานสามชั้น ซุ้มโค้ง นะ เนื้อข้างในดูออกสีขาวๆปูนโปสเตอร์เปล่าวะ เนื้อขาวแหงเลยข้างใน อันนี้พระเขาให้มา ผมจะไม่เช่าพระอะไรที่ไม่มีความชำนาญ แล้วก็ไม่มีความรู้นะ ผิวสวยอยู่ แต่ตกกระใจตรงที่ ทำไมเนื้อข้างในมันขาวอะ เดี๋ยว เนี่ยหัวมุม เพื่อนๆเห็นไหม หัวมุมหัวมุมเนี่ยเออ เห็นไหมเห็นไหม ขาวแงเลย ปูนโปสเตอร์เปล่าวะ แต่ผิวภายนอกสวยนะ โอเค ต่อไปองค์นี้ ลือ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 ข้างหลังข้างหลัง เป็นตรงกลางข้างหลังพระเป็นยัน ยันเหมือนยันหลวงปู่เผือกเลยยันเทาะ แบบนี้เขาเรียกยันประยุกต์หรือเปล่า นะ องค์นี้แท้แน่นอน องค์เมื่อกี้ไม่ค่อยมั่นใจ สวยอยู่ สวยแบบเดิมๆบ้านๆ อ๋อพลังงานบางอย่างมาอีกแล้ว สวยอยู่นะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็มาส่องพระ ส่องพระบ้าน นะ องค์นี้สวยนะ เดี๋ยวแยกไว้ต่างหาก องค์นี้เดี๋ยวผม ผมก็แยกไว้แยกไว้ต่างหากไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ ประมาณว่าเหมือนคัดพระก็ได้นะ เอ๊ะ เหมือนพลังงานบางอย่างเลย องค์นี้เป็นปิดตานะ ข้างหลังเป็นยัน เรียกอะไรวะ ยันกระบอกวะเพื่อนๆนะ เออยันกระบอกเปล่า จังหวัดชลบุรี โอเคอยู่นะ พลิกมาดู มีรอยแตกร้าวของ ของพระโดยธรรมชาตินะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ พิมพ์สังกระจาย สวยอยู่ พระแท้แน่นอน ชลบุรี พระชลบุรี โอเค เฮ้ย ซุ้มกอนี่หว่า สวยอยู่นะ ผมดูไม่ค่อยเป็นอ่ะ พลังงานบางอย่างอย่างเงี้ย มีรูด้วยรูอะไรก็ไม่รู้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนกระดานอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพระเท่าที่ควร แต่ก็โอเค เก่าอยู่นะ เพื่อนๆว่าไงองค์นี้ โอเค เอ๊ะ วันนี้เหมือน เหมือนแยกพระยังไงไม่รู้ ส่วนองค์นี้ พระมันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ที่ไหนมั่ง ใครให้มั่ง ไปยกเขาบ้านใครมามั่ง องค์นี้เป็นพ่อปู่ฤาษีนะ ผง เนื้อผง หน้าตาชัดเจน เข่าคมชัด เป็นแบบพิมพ์ประกบ เนื้อผงพุทธคุณ นะ สวยอยู่ โอเค เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน เหมือนจะปวดหลังไงไม่รู้ นะ แก้เหงา แก้เหงา ดูกัน นิดหน่อย นะ เดี๋ยวผมจะแยกไว้ องค์ที่ไม่มั่นใจก็ จะแยกไว้ต่างหาก โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอ๋อพลังงานบางอย่าง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตามนั้น หลวงพ่อโสธร ดูเก่าอยู่นะ สองสี่หกอะไรเนี่ย เหมือนมีพลังงานบางอย่างอย่างเงี้ยโอ้ตายละ สภาพจะสึกๆเหรียญบางๆนะ หน้าตาคมชัด แต่สึกไปหน่อย โอเคเหรียญนี้เดี๋ยว แยกไว้ต่างหาก หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาละได้ห้าเหรียญ ไลฟ์ได้แค่นี้ ปวดหลัง นะ ยังไงก็ฝากติดตาม สับต้นตะไคร้ด้วยแล้วกันเพื่อนๆ ไลฟ์วันละนิดจิตแจ่มใส โอเค ซัมนี่เด้อกระทุ่มแบนหวานมาก สวัสดีครับ